أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. พี่น้องที่เคารพรัก อิควาน كلمة عندما تسمعه تهتز القلوب. كلمة كانوا من الناس يثبتون بهذه الكلمة وهي كلمة الحق. الحق كانوا من الزعماء القدماء يثبتون ويمسكون بهذه الكلمة وهم يذكرون عند الآخرين أو من المتأخرين يذكرونهم لأنهم يثبتون ويتمسكون بالحق. พี่น้องครับ คำคำหนึ่ง ถ้าเกิดว่า ได้ฟังคำคำนี้ด้วยกับจิตใจหรือด้วยกับความตั้งใจแล้ว ก็จะรู้สึกว่าหัวใจนั้นรู้สึก หวั่นไหวหรือรู้สึก สั่นไหวด้วยกับคำคำนี้นั่นคือคำอัลฮัก จริงๆแล้ว อัลฮักนั้น มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนรุ่นก่อน ได้ยึดมั่นด้วยกับ คำอัลฮักหรือคำว่าอัลฮักนั้น ทำให้พวกเขานั้นถูกจารึกและก็ถูกกล่าวขานในประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน แต่ว่าการรู้จักอัลฮักนั้น สิ่งแรกที่ที่ต้องรู้จักนั่นคือเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนรุ่นก่อนสาเหตุที่เขานั้นยึดมั่นและก็ยืนหยัดด้วยกับสัจธรรม เพราะว่าพวกเขารู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ทำอย่างไรครับในการที่จะรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงจะต้องรู้จักนอกจากเชื่อมั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจะต้องรู้จักด้วยกับเหตุและก็ผลที่ถูกกล่าวไว้โดยกับอัลกุรอานและก็คำสอนของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเกี่ยวกับพระองค์ได้กล่าวว่า อัลัมตะรอันนัลลอฮะยูลิจุลไลลฟินนะฮาร วะยูลิจุนนะฮารฟิลไลลวะซัคครัชชัมซวัลกอมัรกุลลุนยัจรีลิอะญัลิมุซัมมา อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวบอกว่า คุณไม่ได้มองด้วยกับสายตาของคุณหรอกหรือว่า อัลลอฮฺตะอาลาได้นำกลางวันเข้ามาในกลางคืนอย่างไร ช่วงเช้า ซึ่งบางครั้งอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้สาบานกับว่าวัลฟัจรด้วยกับขอสาบานด้วยกับรุ่งอรุณนั่นก็คือ การเริ่มต้นของวันใหม่ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าถ้าเกิดว่า คุณสังเกตจริงๆคุณจะพบว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้น เป็นพระเจ้าที่แท้จริง ถ้าเกิดคุณสังเกต เวลากลางวันที่อัลลอฮฺตะอาลา นำมาแล้วก็ทำให้มันเข้าในเวลากลางคืนนั้นในช่วงเช้าเป็นการนำเข้ามาด้วยกับวิธีการ ที่ไม่บางทีไม่ไม่มีความรู้สึกว่ากลางวันนั้นได้เข้ามาในกลางคืน สิ่งแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวอีกว่าที่จริงแล้วพระองค์นั้นได้นำกลางคืนเข้ามาในเวลากลางวัน ในช่วงเย็นๆครับ ก็จะเห็นว่ากลางคืนค่อยๆคลืบคลานเข้ามาในเวลากลางกลางกลางวัน สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานอันชัดเจนที่บอกว่าที่จริงแล้วอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์มีอยู่จริงและก็อัลเลาะห์ตะอาลาวะซัคคารัชชัมซวัลกอมัรอัลเลาะห์ตะอาลาคือผู้บริหารและก็ผู้ขับเคลื่อน ผู้ที่ผู้ที่ทำให้ กลางวันนั้นหมุนเวียน ดวงอาทิตย์นั้น ขึ้นในเวลาช่วงเช้า และก็ดวงจันทร์นั้นขึ้นในในกลางคืนที่ถูกกำหนดไว้โดยกับอัลเลาะห์ตะอาลา ด้วยกับหลักฐานอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ ถ้าเกิดว่าคุณมองด้วยกับ สายตาแล้วก็คิดด้วยกับสติปัญญาคุณจะพบว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นมีอยู่จริง ด้วยกับการ รู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างจริงจังทำให้ คนคนกลุ่มหนึ่งยึดมั่นในสัจธรรมเพราะว่าด้วยกับสัจธรรมนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบแทนด้วยกับสวรรค์ แล้วก็พวกเขาก็จะถูกให้ สิ่งที่พวกเขานั้นไม่เคยคาดคิดและก็ไม่เคย มองหรือไม่เคยได้ยินในโลกใบนี้ ดังนั้น จงยึดมั่น ในความจริงและก็สัจธรรมเพราะว่าการยึดมั่นด้วยกับสัจธรรมนั้น จะทำให้คนนั้น หนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนสวนสวรรค์สองประวัติศาสตร์ก็จะจารึกชื่อของคุณไว้ด้วยกับ การจารึกที่ถูกกล่าวขานด้วยกับความดีที่คุณได้กระทำเอาไว้ในโลกนี้อะกูลุกอลิฮาซาวะฟะวะดุอัมรีอิลัลลอฮ์อินนัลลอฮะบะซีรุนอิบาดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์